เฮ้ยเฮ้ย ใครอะ
พี่พี่ผมจำพี่ได้
ฮะ
ผมจำพี่ได้เนี่ย
อะไรพี่ไม่เคยเจอเอง เองเป็นใครเนี่ย
ผมขอเป็นลูกศิษย์พี่ได้เปล่า
ฮะ สาธิตให้พี่ดูหน่อยสิ หืม ไม่ต้องยิ้มไม่ต้องเขิน พี่อยากดูไหนเองทำอะไรได้บ้าง ทำให้พี่ดูสิ
ผมหายตัวได้อะพี่
เอาดี ไม่เชื่อ เฮ้ย เอาดี เฮ้ย ฮิปซี น้องเขาหายตัวได้จริงๆนะ เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีพี่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับ ผม Lek ครับจากช่อง Lek เดินในป่านะพี่นะซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ได้เดินทางมาคนเด็กเช่นเคยนะพี่ เอฟ ซี นะ วันนี้เนี่ยผมจะกลับไปดูเด็กเลี้ยงแกะนะพี่ เอฟ ซี นะ หวังว่าพี่ เอฟ ซี เนี่ยคงจะจำไอ้เจ้าเด็กเลี้ยงแกะได้นะ อยากจะไปดูว่าหลังจากเมื่อวานเนี่ยที่ ได้ถูกคุณพ่อเนี่ยสั่งสอนด้วยการเอาไม้เนี่ยโปะไปใกล้ตรงหัวเนี่ยก็ทำให้นิสัยเด็กเลี้ยงแกะเนี่ย ลดลงบ้างนะ ก็ พี่ พี เอฟ ซี ก็อาจจะเห็นดีได้คลิปที่ มีพ่อคนหนึ่งเนี่ยนะลงมานะมันมันเด็กคนนั้นมันจะไปฟ้องพ่อมันแหละแต่พ่อมันดันไม่เข้าข้างนะเพราะว่าพ่อมันรู้เลยว่ามันเนี่ยเป็นเด็กเลี้ยงแกะนะพี่ เอฟ ซี นะเดี๋ยวเราจะกลับไปดูมันอีกครั้งนะพี่นะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกดติดตามกันเลยนะพี่ๆนะใครไม่อยากพลาดคลิปผมก็กดสั่นกระดิ่งเขาไว้ไว้เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปครับ ครับพี่พี เอฟ ซี ผมขออนุญาต เดินทางมาทางนี้นะ ต้องอ้อมๆหน่อยนะเนื่องจากว่า น้ำเนี่ยแรงมากๆเลย พี เอฟ ซี ให้ พี เอฟ ซี ฟังดูดีๆนะเสียงน้ำเนี่ยจะอยู่อีกฝั่งนึงนะ มันดังมากๆเลย พี เอฟ ซี นะ ตอนที่ผมจำได้เมื่อวานเนี่ย ผมมาหาเห็นเนี่ยก็ เป็นทางนี้หรือเปล่านะ น่าจะใช้ทางนี้นะ แล้วก็เดินทางไปกันไปเรื่อยนะพี่ เอฟ ซี เราจะไปทางเดิมแล้วพี่ เอฟ ซี นะ นี่จะเป็นจุดที่ เด็กเลี้ยงแกะเนี่ยมันได้นอนว่านะ หวังว่ามันคงจะไม่กลับมานะ เป็นต้นโพนะพี่ เอฟ ซี รอนี่นะน่าจะไม่เจอแล้วนะ พี่ เอฟ ซี เดี๋ยวรอเนี่ย ไปกันต่อดีกว่านะ รู้สึกว่าทางนี้เนี่ยน่าจะไม่เจอนะ เฮ้ยเฮ้ย ใครอะ
พี่พี่ผมจำพี่ได้
ฮะ
ผมจำพี่ได้เนี่ย
อะไรพี่ไม่เคยเจอเอง เองเป็นใครเนี่ย
ผมขอเป็นลูกศิษย์พี่ได้เปล่า
ฮะ อยู่มาขอเป็นลูกศิษย์พี่เลยยังไม่รู้จักกันเลย
ได้เปล่าพี่ ผมเคยเห็นพี่นะ ผมเคยเห็น
เห็นผมตอนไหนเห็นพี่ตอนไหน
ตอนพี่เดินป่าผมเคยเห็นพี่
เองชื่ออะไรเนี่ย
ผมชื่อปลาทูครับเพราะว่าผมไม่มีหาง
ฮะ น้องจะมาตลกละ อะไรพี่ไม่รู้จักเองเองจะทำร้ายอะไรพี่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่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 พี่คุยเดียวพี่ คือผมจะเป็นลูกศิษย์พี่ตามติดพี่ตลอดครับ
มาตามติดพี่ตลอด
ครับ
พี่มีอะไรดีอ่ะหนูเอ้ยพี่ไม่ได้เก่งเลย เดี๋ยวพี่เอาไปฝากกับลุงชัยเอาไหม รู้จักไหม
ผมไม่มีบ้านนะพี่
ไม่มีบ้านหรอ
อืม พ่อแม่ผมก็ทิ้งผมไปแล้ว
โอ้น่าสงสารอะ ฟังก็เลี้ยงอ้อมไหมเนี่ย
น่าสีละ
เฮ้ยฟังก็เลี้ยงนะ ชีน้องละนอละกี พี่เสีย ของฟังก็เลี้ยงอ้อมนะ
ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยนะพี่
ยังไม่ได้กินข้าวเลยเหรอ พี่ไม่รู้ว่าพี่ยังไม่ไว้ใจเองเท่าไหร่อ่ะ บางทีเองอาจจะทำร้ายอะไรพี่ก็ได้หรือเปล่าพี่ก็ไม่อยาก
ผมไม่ทำพี่ผมไม่ทำ
พี่พี่ยังไม่ไว้ใจเองเลย
ผมผมไม่ทำเลย ผม
พี่ไม่ไว้ใจเองจริง เอียงเกียงไปไอพีเอฟซี เนี่ยเมื่อวานเนี่ย พี่เจอใครไม่รู้อยู่นู้นนอนเองพอเจอบ้างไหม
อ๋อเป็นเด็กใช่ไหมพี่
ใช่
มันอะ มันมันเป็นโจรไอเด็กคนเนี้ย
เป็นโจรเหรอ
มันชอบแอบขโมยของคนอื่นพี่
พี่ไปดูลาดรางรู้สึกมันมันจะแอบมองพี่อะ มันมันชอบขโมยของเหรอ
ได้พี่
มันขโมยหัวใจหนูด้วยไหมน่ะ
ไม่ครับ ไม่เลยพี่
หนูเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายน่ะ
เป็นผู้หญิงครับ
เป็นผู้หญิงนะเขาว่า
เป็นผู้ชายครับพี่
หนู เป็นผู้ชายนะ
ครับ
อืม ครบทุกส่วนนะ
ครับ
อืม
นมก็มีนะพี่
เผื่อเจอนะหนู ไปไปไปลงไปคุยกันด้านล่างไป
ไป
พี่ยังไม่ไว้ใจเองไง
หิวข้าวมากเลยพี่
เองนำทางพี่ไปก่อนเลย
หิวข้าวมากเลยพี่
เดี๋ยวพี่หากินถ้าเองเองไม่ทำร้ายพี่อะ อีโล พี่เสีย น้องเนี่ยฟังก็เลี้ยงเอานะเอามีเบอร์ได้เองนะ
เอามาได้ได้แล้วมันกลัว จะเอาแบบนี้ซ้ำไหนเอา
ผมไม่ได้กินข้าวมาสร้างมาละ โอ้แล้วมาขอเป็นลูกศิษย์ผมเชยเลย ผมยังไม่รู้จักน้องเลย แล้วทุ่งมือเนี่ยไปเอาห้องใครมาเนี่ย
เจอนี่
อ๋อเจอมาเหรอ อืม เดี๋ยวขอเข้าไปอนุญาตพูดคุยกับน้องนะ น้องปลาทูนะพี่ซี
ดีไหมเบ๊ดีไหม
ฮะ
สวยไหม
สวยสิครับ เดี๋ยวเรื่องข้าวเนี่ยพี่เอามาให้หนูกินได้แน่นอน แต่ว่าเรื่องลูกศิษย์นะขอละเว้นไว้ก่อนนะ พี่ยังไม่รู้จักเองไง พ่อแม่หนูก็ไม่มีหรอ
ว่า
พ่อแม่หนูไปไหนอ่ะ
ไม่เออทิ้งผมไปตั้งแต่เด็กละ
อ้าวแล้วหนูอยู่ยังไงอ่ะ
ผม อยู่กับท่านฤาษีแต่ว่าท่านฤาษีเขาได้จากแล้ว
ท่านฤาษีจากไปแล้วเหรอท่านฤาษีที่อาศัยอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ข้างล่าง
ตรงถ้ำหรอ
ผมอยู่กับเขาตั้งนานแล้วแต่ว่าผมไม่เคย มาปรากฏตัวให้พี่เห็น
ผมเคยเจอท่านฤาษีอะผมเคยเจอพี่เคยเจออยู่
ผมเป็นลูกศิษย์เขาตั้งแต่เด็กอะ
เป็นลูกศิษย์กันนายหนูทำอะไรได้บ้างนายลองสาธิตให้พี่ดูหน่อยสิ หืม ไม่ต้องยิ้มไม่ต้องเขิน พี่อยากดูไหนเองทำอะไรได้บ้าง ทำให้พี่ดูสิ พี่ก็จะได้รู้ไงว่าเออเองเองเรียนอะไรมาจากท่านฤาษีบ้าง
ผมหายตัวได้ไหม
เอาดี ไม่เชื่อ เฮ้ย เอาดี เฮ้ย ฮิปซี น้องเขาหายตัวได้จริงๆนะ เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย เฮ้ย หายมาอยู่ด้านหลังผมได้ไงเนี่ย
ผมบอกพี่แล้วว่าผมหายตัวได้ เชื่อผมอย่างเว้ย
หายตัวเหรอ มาจากเมืองลับแลหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
ไม่ได้มา
มาจากไหนอยู่ในป่านานยัง
ท่านฤาษีสืบทอดวิชาให้ผม
โอ้ยน้อง น้องหายตัวได้ด้วย น่ะมีวิชาอะไรบ้างแม่ศิลปะการต่อสู้มีไหม
มีอยู่อ่ะแม่
เอาดี
ท่านฤาษีเขาถ่ายทอดวิชาให้ผมหมดแล้ว
ไม่ใช่ละพี่สามารถให้เองมาอยู่กับพี่ได้นะแต่ว่าพี่ยังไม่ไว้ใจเองไงเพิ่งเจอกันอ่ะ แต่ว่าเรื่องข้าวเรื่องปลาพี่เอามาให้เองกินได้แน่นอนพูดจริง ในเองเราแบบโชว์แบบวิชา ศิลปะการต่อสู้ที่มีอะไรบ้าง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ได้ยังพอพอได้ไหมเว้ย
ได้อยู่นะไหนแบบจากการเตะการต่อยการสอกเป็นไงบ้าง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ท่านฤาษีมีแรงสอนวิชาอย่างนี้ได้เหรอ
ครับ
อืม น้องเก่งมากเลยนะ เอาเป็นว่าพี่ยังลูกศิษย์อะไรนะนะพี่ยังไม่สนใจหรอกเพราะว่า พี่ไม่ได้เก่งชื่อน้องปลาทูนะ
แต่ผมปกป้องพี่ได้นะ
อืมไม่เป็นไรหรอกพี่ยังมีลุงพี่คอยปกป้องพี่อยู่ โอเคไปงั้นเดี๋ยวเราเดินทางไปหาอะไรกินกันดีกว่าไป หิวยัง
นี่เรา
ท่านฤาษีที่ว่านี่เป็นท่านฤาษีที่อยู่ที่ไหน
ตรงถ้ำอะเว้ย
เอาดี
แต่ว่าผมไม่ค่อยออกมาให้เห็นเลย
ผมเคยเจอพี่เคยเจออยู่ท่านฤาษีอ่ะ
หมายถึงผมอะ ผมไม่ออกมาให้ใครเห็นเลย
อ๋อ
ผมอยู่กับเขาตั้งแต่เด็กอะ
ตอนเด็กเองขี้กลัวเราเลยยังไง
ใช่ผมกลัวพวก คนแล้วก็
อ๋อ
พอท่านฤาษีจากไปผมก็ ไม่ค่อยกลัวแล้วผมก็อยาก แบบ
ดูแลตัวเองเนาะ
นอนใช่
อืมเข้าใจเข้าใจอันนี้พี่พอเข้าใจ
ตั้งแต่ท่านฤาษีจากไปอะผมไม่ค่อยได้กินอะไรแบบดีๆเลย
อืม เองก็ต้องหากินเองอะดิ
ใช่ ผมจะหากินผมก็หากินพวกกล้วยปลาอะไรแบบเนี้ยพี่
อืม
ครับ
น่าสงสารน้องนะ
เออพี่
หืม
ผมมีอะไรพี่ดูด้วย เป็นวิชาหมุนไม้ การต่อสู้แบบมีอาวุธอะพี่
วิชามุด หรอ
ดูเอา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาจริงดิ
เนี่ยใครเข้ามาแล้วบอกเลยนะของผมโคตรไวอะพี่ พี่มองเหมือนจะช้านะแต่ว่าถ้ามันโดนเนี่ยกระเด็นเลยอะพี่พี่ลองโดนดูไหม
จะบ้าเหรอ อย่างพี่นี่โดนทีนี้โอ้ โอ้โหล้มเอง <laughs> น้องล้มเองเลยนะ
มันลื่นอะพี่
อ๋อมันลื่นมันลื่น
มันไม่ใช่พื้นที่ฝึกของผมด้วย
อืม ไหนเองลองคิดว่าก้อนหินก้อนนั้นเป็นศัตรูเองจะทำยังไงก้อนหินก้อนใหญ่นู้นอะทำเป็นศัตรูเองอะ
อืมเกาะบางไปเลย
โอ้โหไม้เขาหักนะ
หายห่างกันเลย
นี่เองเอาไม้นั่นท่อนใหญ่นู้น โอ้โหโหโห โอ้ เป็นเด็กแต่ฟ้าแรงมากนะ หน่วยอยู่เท่าไหร่เนี่ย
ผมอายุสิบห้าครับ
สิบห้า
ครับ
จะบ้าเหรอไม่ถึงอะ โอ้ เอาดีๆอย่าโกหกพี่
อายุ ไม่รู้จำไม่ได้
ผมเดาๆนั้นจะประมาณสิบสาม สิบสามสิบสี่นะ ไหนลองลำลำกระบี่กระบองดิ โอ้ หนูลำกระบี่กระบองได้ไหม เฮ้ย ยาวไปหรือเปล่าเปลี่ยนไม้ไหม อุ้ย พอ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 ไปไปหาข้าวกินกันไปไปพอละพอละ พี่
พี่เก่งไหมเว้ย
เก่งมากเลยครับ ดีโคลีดู น้องพูดได้สองภาษาแต่ส่วนมากเห็นน้องจะชอบใช้ภาษาไทยนะ ไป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  ครับพี่พี่ เอฟ ซี เดี๋ยวขออนุญาตเอาไปหาอะไรให้น้องกินก่อนน้องน่าจะหิวมากๆพี่พี่นะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากขอละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกดติดตามกันนะพี่ เอฟ ซี นะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องปลาทูนะพี่นะ เวลาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอบคุณเป็นด้วยเหรอเนี่ย พี่เก่งมากๆเลยอยากกินอะไรวะมาเดี๋ยวพี่ไปซื้อกินให้เดี๋ยวพี่ไปซื้อให้
จะกินน้ำจ้ม
น้ำจ้ม น้องอยากกินน้ำจ้มเคยกินอันนี้ไหม ผัดกะเพราไหมรู้จักปะ เดี๋ยวพี่เอา ผัดกะเพราทะเลให้กินโอเคไหม ไปไปไปเดี๋ยวจะไปซื้อให้น้องกินก่อนนะพี่ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่ๆสวัสดีครับ